บรรยากาศยามเช้าจ้า ดูจ้า บรรยากาศยามเช้า สวยมากเลย สวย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  เห็นแบบนี้นะหนาวสุดๆ หนาวไม่หนาวอะไรนะ หนาวลม หนาวลมจ้า หนาวลม หิมะละลายหมดแล้ว นี่ ทางก็ยังทำไม่เสร็จเลย นี่จ้า ทางเนาะ ไม่ใช่ทางหรอก ท่อน้ำประปายังทำไม่เสร็จเลย เห็นเขาติดป้ายไว้ว่าจะเสร็จสิ้นเดือนนี้ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า นี่บรรยากาศค่ะ บรรยากาศ สวยๆ ยามเช้า มาเลยจ้า เมื่อกี้ออนซูมให้ดูเนาะ นี่ก็จะไกลออกไปอีกนี่ บรรยากาศ ต่างคนต่างมีภาระ ต่างคนมีหน้าที่ทำงาน นี่เลยจ้า บรรยากาศ เอาบรรยากาศมา นี่จ้า นี่ก็จะยืนอยู่รอรถเมล์เนาะ ก็จะแบบนี้เลย จ้า บรรยากาศ บรรยากาศสวยๆ สองนาทีก็มีแฮง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอออนด้วยจ้า เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะคะ เดี๋ยวออนจะมาตอบคอมเมนต์เด้อ เอาบรรยากาศข้างนอกมาให้ดู ตอนนี้รอรถเมล์ รถเมล์ก็ยังไม่มาเลย รถเมล์ยังไม่โผล่เลยจ้า ตอนนี้ บรรยากาศ ท้องฟ้าเสียงนกร้อง เจ้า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 วันนี้ไม่เห็นกวางออกมากินหญ้าเนาะ กวางไม่ได้ออกมากินหญ้าเลยวันนี้ ไม่เห็นเลย เพราะปกติแล้วเขาจะออกมากินหญ้า รถเมล์มาแล้วจ้า แค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า